สวัสดีครับหมอณัฐโภชนาการนะครับ ก็วันนี้เนี่ย เป็นวันที่ 4 ของการเรียนแล้ว แต่ว่าวันนี้ที่ผมจะเล่าก็คือว่าที่มาที่ไปของการเรียน Genomic Medicine เป็นอย่างไรนะฮะ เผื่อให้ทุกคน พี่ๆน้องๆที่จะเรียนหรือมีลูกมีหลานเนี่ยต้องเตรียมตัวในอนาคต นะครับ หลักสูตรที่ผมเรียนเนี่ย จริงๆก็เรียกว่าเป็น Master of Science ก็คือเป็นปริญญาโทนั่นเองทางด้าน Genomic Medicine นะฮะทางด้านเวชพันธุศาสตร์ ถ้าแปลเป็นไทยนะครับ ในอังกฤษเนี่ยครับต้องเล่าที่มาที่ไปก่อนนะฮะว่าจริงๆการเรียน Genomic Medicine เนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่อังกฤษเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพโอลิมปิกโลกในปี 2012 นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะได้กำไรต่างๆมากมาย ทางรัฐบาลอังกฤษเนี่ยก็เลย มีข้อเสนอ นะฮะให้ หน่วยงานต่างๆเนี่ยได้เสนอเข้าไปว่าจะนำกำไรตรงนี้ไปพัฒนาทำอะไร แล้วก็ตามที่ดรเกมมานะครับประธานหลักสูตรได้เล่าให้ผมฟังก็คือ ก็หลังจากตรงนั้นเนี่ยก็ทางอังกฤษแล้วก็กำลังเริ่มบูมทางด้าน Genetics Genomics แล้วก็กำลังเริ่มพันธุศาสตร์เนี่ยเริ่ม รันเขาเรียกว่ารหัสพันธุกรรมของมนุษย์ ชุดแรกนะฮะผมเข้าใจว่าชุดแรกหรือกลุ่มแรกหรือคนแรกเนี่ย ใช้เวลาทั้งหมดในการรันรหัสพันธุกรรมของมนุษย์ 99.99% เนี่ยใช้เวลาประมาณ 13 ปี แล้วสิ้นสุดที่ปี 2003 ใช้เงินเยอะมากใช้เวลาเยอะมากนะฮะปัจจุบันการรันรหัสมนุษย์เนี่ยอาจจะใช้เวลาเพียงไม่นานนะครั้งแรกมัน 13 ปีใช่ไหมครับ แล้วก็ค่อยๆเก็บกินเข้ามาเรื่อยๆ หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีการพัฒนาโดยที่มี professor หลายๆ คนรวมทั้งเฟเดริกแซงเกอร์ซึ่งท่านได้รับ Nobel Prize ซ้ำ2ครั้งนะคือท่านได้รับในปีประมาณปี 950 ครั้งหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการพัฒนากระบวนการยืนยันสายพันธุกรรมที่เราเรียกว่า Sanger Sequencing นะฮะซึ่งยังคงเป็นมาตรฐานของงานในปัจจุบันนะฮะท่านได้รับรางวัล Nobel Prize 2 ครั้งซ้ำกันนะครับ หลังจากปี 2012 เนี่ยก็เลยมีการจัดตั้งหลักสูตร แล้วก็เกิดหลักสูตร Genomic Medicine ขึ้นมา โดยที่ มีการควบคุมโดย NHS นะฮะก็เข้าใจว่าเป็นกระทรวงสาธารณสุขหรือแพทยสภา ของบ้านคล้ายๆของบ้านเรานะฮะก็มีการเปิดการเรียนการสอน Master Degree รวมทั้งมีการก่อตั้ง สถานที่ในการดำเนินงาน Genomic ทั่วอังกฤษ เพื่อให้เกิดกระบวนการในการเรียนรู้และการเข้าถึง กระบวนการวินิจฉัยทางพันธุกรรมของผู้ป่วย โดยเริ่มต้นในยุคแรกเป็นพวกโรคหายาก นะครับโรคติดเชื้อ หรือโรค common disease นะฮะคำว่า common disease ก็หมายความว่า common อย่างกลุ่มพวกหัวใจและหลอดเลือดนะฮะแต่ว่าตัวที่เขาสนใจเยอะๆก็จะเป็นพวกกลุ่ม โรคหายากนะฮะเพราะว่าโรคหายากพวกนี้เนี่ยสามารถวินิจฉัยจากการตรวจพันธุกรรมได้ถึงแม้ว่าการรักษาจะยังไม่ชัดเจนนะครับ ทีนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนนะฮะทีนี้โดยทั่วไปเนี่ย หลักสูตรที่ผมสมัครก็ต้องขอบคุณทาง คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลก็ต้องบอกก่อนที่เห็นความสำคัญแล้วก็ให้โอกาสผมมาเรียนในครั้งนี้นะฮะ ในการสมัคร Genomic นะครับตั้งแต่เข้ามาอยู่เนี่ย ผมคิดว่ามีนักเรียนประมาณ60คนที่เข้ามาเรียนนะฮะต้องบอกหลากหลายก่อนนะฮะหลักสูตรเนี่ย ทั้งหมดรันบน เขาเรียกว่า โมดูลนะฮะภาษาไทยเรียกโมดูลนะโมดูลนะฮะโมดูลหนึ่งก็5วันทั้งหมดจะมีประมาณเขาให้เราเรียนได้เต็มที่คือ10โมดูลต่อหลักสูตร1ปีนะครับ นะฮะโมดูลหนึ่งเนี่ยพอทำเสร็จแล้วก็จะต้อง มีการส่งการบ้านประมาณ 3,000 คำอะไรอย่างเงี้ยห้ามขาดห้ามเกินโดยประมาณนะครับดังนั้นก็มีการบ้านที่จะต้องทำนะครับผมก็ลงไปทั้งหมดเต็มเลย10โมดูลนะครับ ทีนี้ ในการเรียนก็มีหลายหลักสูตรก็คือว่าโมดูลเป็นแกนนะเป็นหลักสูตรที่ต้อง onsite หมายความว่าคุณไม่มีโอกาสเลยที่จะเรียนแบบออนไลน์ทั้งที่มัน record ไว้นะเขาต้องการให้เกิด interaction ของนักเรียนเป็นสำคัญเพื่อมั่นใจว่านักเรียนเข้าใจในหลักสูตรเหล่านี้ดีนะครับ ดังนั้นคนที่มาเรียนนะครับคุณก็อาจจะสามารถเช่นสนใจเบื้องต้น3โมดูล อยากจะลองดูก่อนก็ได้ซึ่งพวกนี้ก็จะใช้ชื่อเรียกการเรียนที่แตกต่างกันก็คืออาจจะเป็น postgrad เป็น certificate เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเป็น part time อย่างของผมเรียนเป็น part time หมายความว่าโมดูลต่างๆพอจบแล้วผมก็กลับเมืองไทยนะครับแปลว่าผมเดินทางประมาณ10ครั้งได้ต่อปีนะครับ ก็หนักนิดนึงสำหรับการเดินทางมาจากประเทศไทย ใช่ไหม ทีนี้ ในบางคนนะครับเขาบอกว่าเรียน3โมดูลแล้วอยากจะได้เป็นปริญญาโทก็ต้องเรียนเก็บให้ครบตามจำนวนเช่นเพิ่มอีก5โมดูลก็จะได้เป็น8โมดูลซึ่งอันนี้ก็จะสามารถจบได้นะครับในบางคนเนี่ยก็จะเป็นแบบคือเขาอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะฮะก็จะเป็น full time นะฮะ ดังนั้นเนี่ยเท่าที่ผมถามเพื่อนๆเนาะแต่ว่า ให้กำลังใจทุกคนที่อยากจะมาเรียนอังกฤษผมไม่รู้ถึงหลักสูตรอื่น นะฮะแต่ว่า ผมเป็นหนึ่งในคนไทยคือไม่มีคนไทยอยู่ในนี้เลยนะฮะเป็นหนึ่งคนที่โชคดีที่ได้มาเรียนที่นี่ก็แล้วกันนะฮะแต่พอเท่าที่สอบถามเนี่ย คนส่วนใหญ่80%เป็นคนที่ อยู่ในอังกฤษอยู่แล้วไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ไหนสกอตแลนด์หรืออะไรต่างๆ นะฮะเป็นนักเรียนนานาชาติได้หมายถึงว่าเป็นเชื้อชาติที่เจอเนี่ยเป็นอาเซียนเลยนะเจอไต้หวันเกาหลี มาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ไม่เจอ ฟิลิปปินส์เจอนะครับ พม่า Cambodia ลาวนี่ไม่เจอนะครับ แต่ว่า background ของคนเหล่านี้ส่วนใหญ่ จะทำงานที่นี่ไม่ว่าจะเป็นหมอเป็นนักวิทยาศาสตร์ และก็ จะมี background ในทางด้านวิทยาศาสตร์อยู่บ้างนะครับ แต่ว่าผมเห็นคนที่เป็นหมออยู่ประมาณ 2 คนที่เขาบอกเลยว่า เขาไม่ได้อยู่ใน field วิทยาศาสตร์เลย แต่แค่อยากจะรู้ เพราะว่าในอนาคตอาจจะต้องถูกบังคับให้เข้าใจเรื่องนี้นะครับ ก็มีเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าก็เป็น rare circumstances หมายถึงว่า ถ้าเกิดว่าอยู่ไม่มี background เลย และเป็น international เนี่ย ผมคิดว่าการสมัครเรียนสำหรับพวกเรานานาชาติน่าจะยาก นะฮะ ผมก็เป็นหนึ่งคนที่โชคดี แต่ว่ามี background ในการทำ genomic genetics มาในระดับหนึ่ง ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นระยะเริ่มต้น นะครับ ฉะนั้น encourage นะฮะ คนสมัครเนี่ย อัตราส่วนเท่าที่ผมแอบถามคือ1ต่อ 10 เนาะก็คือสมัครเรียน 200 คน แล้วก็ได้ประมาณ 20 คนในแต่ละชุดของกลุ่มการเรียนนะฮะ อย่างพาร์ทไทม์เนี่ยก็จะได้น้อยกว่านั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเขาก็ดู qualification นะครับในระดับหนึ่ง ถ้าเกิดใครสนใจก็จะต้อง build up ตัวประวัติการทำงาน ให้เห็นว่าเรามีความสนใจในด้านนี้จริงๆ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ ทีนี้ก็ได้มาเรียนนะฮะ ก็ พยายามจะตั้งใจ เรียนให้ได้เต็มที่ที่สุดนะครับ ข้างหลังเนี่ยเป็น dorm นะฮะ ของผมได้ด้วยความที่เป็น Master Degree แล้วก็เขาอยากจะให้เรามีที่ดูแลเราอะไรเงี้ยครับ ก็จะฝากเราไว้กับ college ซึ่งที่นี่มี college ทั้งหมด 30 กว่า college นะครับ ก็เป็นเหมือนหนึ่งวิทยาเขตแล้วนะครับ แต่ว่า บาง college ก็จะมีอายุหลายร้อยปี 300 ปี 400 ปีอะไรเงี้ยครับนะฮะเพราะว่า Cambridge เนี่ยมหาลัยก่อตั้งตั้งแต่ 1209 นะฮะก็ 800 ปีแล้วฮะนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเป็นการเรียนนะฮะก็ สิ่งที่ทุกคนจะต้องทำการเป็น international คุณจะต้องมีประวัติการทำงานที่ใกล้เคียง กับสิ่งที่จะเรียนนะฮะ ข้อที่ 2 ก็คือว่าอันนี้ก็ต้องการคะแนน IELTS เนาะ IELTS ของที่หลักสูตรผมก็คือต้องการ all band 7 นะครับ ก็คือ ถ้าใครเข้าใจ IELTS เนาะก็คือคะแนนจะต้อง 7 ก็คือทั้งการสื่อสารพูดอ่านเขียนฟังให้ได้ทั้งหมดครบถ้วน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องเตรียมนะครับ ปกติเริ่มสมัครกันประมาณตุลาก็คือตอนนี้เขาเริ่มเปิดรับสมัครสำหรับในรุ่นถัดไปนะครับ ผมคิดว่าทุกคนที่มีความฝันน่ะและมีประวัติมีงานตีพิมพ์ ไม่ว่าจะเป็นหมอเป็น ปริญญาตรี ปริญญาโท เท่าที่เห็นก็มีมากมายเนาะคนที่มาเรียนที่นี่เนี่ยมีน้องๆที่แบบเพิ่งจบ undergrad จากอเมริกา แล้วก็มาเป็น full time หลักสูตรนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ผมคิดว่านะในความรู้สึกก็คือว่าถามว่าทำไมเลือกเคมบริดจ์ เพราะว่าเคมบริดจ์เป็นเมืองต้นแบบของการทำ genetics genomic ของโลกเลยนะครับ ถึงแม้ว่าก็จะมีเทียบเคียงอย่างถ้าเทียบกับออกซฟอร์ดก็อาจจะเป็นสิ่งที่สูสีกัน แต่ว่าเคมบริดจ์จะมีสถาบันที่ทำทางด้านพันธุกรรมเนี่ย เป็นที่ได้รับความเชื่อถือแล้วก็มีมานานนะฮะก็เลยเป็นโอกาสในการเรียน แต่ว่าถามว่าหลักสูตรมีที่อื่นไหมก็มีหลายหลักสูตรที่ผมก็สมัครเหมือนกัน แต่ว่าก็เลือกมาลงที่นี่นะครับ ก็ใครมีคำถามอะไรสามารถถามได้หลายขั้นตอนนี้ถึงเล่าถึงที่มาที่ไปก่อนนะครับ การเรียนก็หนักเอาการอยู่ทีเดียว เพราะว่าจะต้องอ่านหนังสือเยอะ เพราะว่า genetics เป็นเรื่องที่มันเป็น hard science เป็นวิทยาศาสตร์ขั้นลึกนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความรู้background ไม่งั้นมาเรียนแล้วหัวว่างๆ อาจจะเรียนตามเพื่อนไม่ทันนะครับ โอเค แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ